สำหรับเหตุเมื่อวันเด็กที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเหตุเครื่องบินเล็กตกจนทำให้มีสองนักบินต่างชาติเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งเรามาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันค่ะ โดยกรณีเครื่องบินเล็กตกกลางทุ่งนาเลี้ยงวัวนะคะที่ถนนเทศบาลห้วยใหญ่หนึ่งหมู่ห้าตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นเหตุให้สองนักบินนะคะซึ่งเป็นชายชาวต่างชาตินั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายและเสียชีวิตหนึ่งราย โดยเหตุการณ์นี้นะคะนายพิสิทธิ์สิริสวัสดินุกูลนายอำเภอบางละมุงพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุเบื้องต้นนะคะ ก็ตอนเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบดูค่ะก็เครื่องบินเนี่ยเป็นเครื่องบินขนาดเล็กรุ่น เอ็กซ์ แอร์ แบบใบพัดเครื่องยนต์เดี่ยวสองที่นั่งหมายเลขประจำเครื่องนะคะ ยู เอส เจ็ดเจ็ด ลำเครื่องเป็นสีขาวนะคะแล้วก็มีการคาดธงตราหมากรุกสีแดงโดยเครื่องบินเนี่ยอยู่ในสภาพที่มีลักษณะของการพุ่งชนกับต้นไม้จนปีกเครื่องบินฝั่งด้านซ้ายเนี่ยคาอยู่ที่ยอดต้นไม้ยอดไม้เนี่ยจุดที่มีซากเครื่องบินคาอยู่เนี่ยสูงเกือบสี่เมตรนะคะ จากนั้นค่ะตัวเครื่องบินมีการตกกระแทกพื้นอย่างรุนแรงจนเครื่องยนต์ใบพัดเนี่ยกระเด็นออกมาด้านนอกแล้วก็พวกเศษชิ้นส่วนเครื่องบินแตกกระจายไปทั่วบริเวณในรัศมีกว่าสิบเมตรนะคะ โดยชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้เคียงนะคะตอนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยนักบินนะคะโดยนักบินเนี่ยชื่อว่านายคริสเตียนเลโอนาร์โดชูฟอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวเยอรมันนะคะซึ่งได้รับบาดเจ็บก็คือข้อเท้าหักก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารส่วนนักบินอีกหนึ่งรายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะชื่อว่านายสเตฟานโมนาอายุห้าสิบปีสัญชาติออสเตรีย โดยจากการสอบสวนนะคะ ก็ทำให้ได้ทราบว่านักบินทั้งสองคนนะคะมีใบอนุญาตขับเครื่องบินถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ขับเครื่องบินมาเนี่ยเป็นเวลานานแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ในวันเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ได้ทำการ take off ออกจากสนามบินเล็กอีสเทิร์นพัทยาภายในซอยทุ่งกลมตาลหมันสิบห้าห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงสิบกิโลเมตรค่ะโดยทำการขึ้นบินเมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีจากนั้นเนี่ยเวลาผ่านไปไม่ถึงยี่สิบนาทีนะคะก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกลงมาค่ะ ส่วนทางด้านท่านพันจ่าอากาศเอกพรชัยบุญม่วงคณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุของอากาศยาน ท่านเปิดเผยนะคะว่าสำหรับแนวทางการสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุโดยหลังเกิดเหตุเครื่องบินจะต้องอยู่ในความพิทักษ์โดยไม่ได้สืบสวนหาคนผิดแต่เป็นการหาสาเหตุหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกค่ะซึ่งก็จะมีสามหน่วยงานที่เข้ามาร่วมสอบสวนนะคะทั้งฝ่ายควบคุมนักบินช่างวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องบินเล็กและหน่วยงานราชการเพื่อที่จะทำการหาสาเหตุของเครื่องบินตกในครั้งนี้ค่ะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เครื่องบินเล็กตกนะคะ นายชัยพร แพรพิรมรัตน์ค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้นำกระเช้ามอบให้กับนายคริสเตียน เลโอนาร์โด ชูฟนะคะชาวเยอรมันเพื่อเป็นการให้กำลังใจแล้วก็มาดูอาการผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยและที่สำคัญนะคะมาให้กำลังใจให้กับญาติผู้ที่ได้รับบาดเจ็บพร้อมทั้งได้มีการสั่งกำชับให้ทางโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาดูแลผู้บาดเจ็บต่างชาติอย่างเต็มความสามารถซึ่งผู้บาดเจ็บนะคะพบว่ามีชีพจรดีขาหักนะคะก็กำลังตรวจรักษาอยู่โดยนักบินอย่างที่น้องอ้อมบอกอะค่ะทั้งทั้งสองนะคะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการบินมากว่า
ค่ะ
สิบห้า ปีแล้วขณะที่ในส่วนของสาเหตุในการที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เดี๋ยวคงต้องรอเจ้าหน้าที่ในการที่จะไปตรวจพิสูจน์ทราบ
ค่ะ
ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ค่ะ